ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หกร้อยแปดสิบสาม ตอน สร้างโบสถ์วัดเพลินเพชร หลวงปู่เมตตาพากลับประเทศไทย มหากุศลผลบุญที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใดเทียบเท่าสร้างโบสถ์ ดังนั้นการบวงสรวงเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งในการเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เราเคารพนับถือเพื่อช่วยให้ดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆมีโชคลาภมีความผาสุก ปราศจากภัยทั้งปวง ในพิธีบวงสรวงสังเวยจะต้องมีเครื่องสังเวยบูชาเป็นโภชนาหารต่างๆโดยมีบายสีเป็นองค์ประกอบหลัก การบวงสรวงเป็นการบอกกล่าวเทวดาอัญเชิญมาร่วมในพิธี และเสวยอาหารในบายสีรับเครื่องสังเวย การบวงสรวงสังเวย จะมีทั้งพระราชพิธีที่เกี่ยวเนื่องกับพระมหากษัตริย์และพิธีที่ราษฎรจัดทำขึ้นในการบวงสรวงของราษฎร มักจะใช้บายสีปากชาม ส่วนเครื่องบวงสรวงสังเวยได้แก่โภชนาหารที่มีพวกเนื้อสัตว์ที่เรียกว่า เครื่องมัชมังสาหารเช่นหัวหมูเป็ดไก่กุ้งปูปลา ซึ่งส่วนใหญ่ต้มสุกแล้ว และพวกที่ไม่ปรุงด้วยเนื้อสัตว์เรียกว่า เครื่องกยาบวช เช่นมะพร้าวอ่อนกล้วยขนมต้มแดงขนมต้มขาวเผือกต้มมันต้มแกงบวชถั่วงาและนมเนย ถ้าเป็นบายสีศาลพระภูมิต้องมีไข่ต้มสุกด้วย เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ทางวัดเพลินเพชรได้จัดพิธีบวงสรวงเทพยดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่เพื่อการจัดงานประจำปีระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอเชิญชวนญาติธรรมทั้งหลายที่อยู่ใกล้เคียงและสะดวกที่จะเดินทางไปกราบหลวงปู่สวงที่กระท่อมในวัดเพลินเพชร ในวันที่เราไปถ่ายทำนั้นเราได้พบกับพี่น้องประเทศใกล้เคียงอย่างพม่า มาทำการเช็ดล้างทำความสะอาดรูปสักการะต่างๆภายในวัด เพราะจากความศรัทธาและเลื่อมใส ในพระมหาภูมิพละซึ่งแทนองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แถมด้วยในยามเย็นๆท่านจะได้เที่ยวงานประจำปีของวัดที่มีร้านค้ามากมายอีกทั้งยังมีวงดนตรีมาแสดงทุกคืนอีกด้วย เปรียบเสมือนกับท่านได้ย้อนยุคกลับมาสู่ในสมัยอดีตอีกครั้งหนึ่ง ในพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ได้มี เอฟ ซี ของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยหลายท่าน ที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีนี้ด้วย ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมพิธีในวันนั้นและเข้ามาทักทายกับผมหากมีอะไรผิดพลาดผมในนามของทีมงานถ่ายทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนื่องจากผมอาจจะติดการถ่ายทำเลยได้พูดคุยทักทายกันน้อยไปนิดนึง และยังมี เอฟ ซี มาร่วมแชร์ประสบการณ์ปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวงอีกด้วย คุณสุนทรรุ่งแจ้งเป็นอีกท่านหนึ่งที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก ท่านจะเดินทางไปทุกที่ที่หลวงปู่เคยอยู่แม้กระทั่งประเทศกัมพูชาก็เดินทางไปมาแล้ว และที่กัมพูชานี่เองที่คุณสุนทรได้พบเจอกับปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวงอย่างชนิดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เรามาฟังคุณสุนทรเล่าประสบการณ์ครั้งนี้ให้เราได้ฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย วันนี้ ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ก็ได้เดินทางมาที่วัดเพลินเพชร วันนี้เป็นวันแรก สำหรับงาน วางศิลาฤกษ์ อุโบสถ หลังใหม่นะครับที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ตั้งเริ่มงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับแล้วก็มีมหรสพสมโภชตลอดงาน มีวงดนตรีนะครับแล้วก็การเล่นต่างๆเยอะแยะไปหมด แล้วก็วันนี้ที่สำคัญนะครับ ที่ช่องท่องตำนานไปกับอริชัยเดินทางมาที่วัดก็ได้พบกับเอ่อ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อคุณเอ่อ
สุนทรรุ่งแจ้งครับ
คุณสุนทรรุ่งแจ้งนะครับก็เป็น เอฟ ซี ของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยเพียงแค่สองเดือนใช่ไหมครับ
สองเดือนครับ
อ่าสอง
สองเดือนกว่าๆ
เหรอฮะ
ครับ
อืม แค่เว้นวันเวลาแค่สองเดือนนะฮะที่ได้ติดตามทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย แล้วก็ มีความศรัทธาหลวงปู่สวง ครั้งแรกนี่ ที่คิดว่าศรัทธาจากหลวงปู่นี่ เริ่มจากที่ไหนฮะ
เอ่อ เริ่มจากที่ไหนคือเป็นคนชอบ
ครับ
พวก เอ่อสิ่งเล่นลับหรือเกี่ยวกับพระเจ้าอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็เคยดูหนังสือว่าหลวงปู่สวงท่านศักดิ์สิทธิ์
อืม
ครับ ก็เลยสนใจแล้วก็ตามมาเรื่อยๆครับ
อืม ในครั้งแรกที่ เริ่มศรัทธาหลวงปู่สวง จากที่ไหนครั้งแรกมันยังไงที่ว่าเรา มีความศรัทธาเลย
มีความศรัทธาเลยก็คือ ชอบในเรื่องของที่หลวงปู่
ครับ
ท่านศักดิ์สิทธิ์
อืม
เล่าขานต่อๆกันมา
อ่า
แล้วผมเองก็เป็นคนชอบพระชอบ
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ก็เลยตามมาเรื่อยๆนั่นคือสิ่งแรก
อ๋อ คือดูทางกับทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยหรือไง
ถูกต้องครับดูทางอยู่
แล้วช่องอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะของหลวงปู่สวง
ไม่เลยครับ
เหรอ
ช่องอาริชัยช่องเดียวครับ
โอ้ อืมขอบคุณมาก
เพราะว่าผมเองเอ่อเรื่อง มือถือเรื่องดู YouTube อะไรยังไม่ค่อยชำนาญไม่ค่อยเก่ง
อืม
เปิดเจอแล้วก็เลยตามตลอด
ครับ
ครับ
แล้วที่ว่า อภินิหารของหลวงปู่สวงนั่นที่เราเจอมากับตัวนั้นอะไรฮะที่ว่าเห็น
เมื่อเร็วๆนี้ครับคือเมื่อวันที่สิบเอ็ดผมไปกัมพูชา
ครับ สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่นะฮะ
สิบเอ็ดมีนา
ครับ
สองห้าหกหกที่ผ่านมาเนี่ยวันเสาร์ที่สิบเอ็ด
ครับผม
ไปถึงเสร็จปุ๊บก็ต้องพอไปถึงพนมเปญจะมีคน ทางนู้นมามารับเราเข้าไปในใน ในเขตบ้านเขา
ครับผม
ต้องผ่านตม.ผ่านอะไร
อืม
บังเอิญ ต้องผ่านตม.ตม.เขาเอาพาสปอร์ตเอาเอกสารทุกอย่างไปหมดเลย
ครับ
ไม่ได้คืนมาส่งแต่ใบเหมือนกับเป็นใบผ่าน
ครับ
ผมก็ลืมไม่รู้เรื่องก็เดินผ่านออกไปแล้วแล้วก็ไปทำธุระ
อ๋อ อืมฮึ
มันนึกขึ้นได้ตอนเช้าวันที่สิบสองว่า พาสปอร์ตเอกสารตั๋วเครื่องบินหรืออะไรเรา
อืม
ไม่ได้อยู่กับเราเลย
อืมติดอยู่กับที่นั่นหมดเลยที่ด่านหมดเลย
ตม.ฮะตม.
อ๋อ
เขาไม่คืน
อืม
แล้วก็เลยวิ่งไปติดต่อว่าเราจะทำยังไงก็ ก่อนที่นั่งรถจะมาทาง เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อเกี่ยวกับ เวลามีปัญหาไปสถานทูต
อืม
แต่ยังไม่ทันได้ไปไปติดต่อที่สนามบินก่อน แล้วช่วงระหว่างนั่งรถก็นึกถึงหลวงปู่บอกหลวงหลวงปู่
อืม
ผมผมมาที่เนี่ย เป็นบ้านหลวงปู่ หลวงปู่พาผมกลับด้วยนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ นึกในใจก็นึกอยู่อย่างนั้นว่าหลวงปู่อย่าให้มีปัญหาให้ราบรื่น แล้วก็พอไปถึงทางนู้นก็บอก ขอชื่อขออะไรต่ออะไรเราไปก็มี มีข้อมูลเราอยู่เขาก็บอกว่าไม่มีปัญหา เดี๋ยวจัดการให้แล้วเขาก็ไปออกตั๋วออกอะไรต่ออะไรให้เราเดินทางกลับมา
อืม
เมืองไทยได้ ครับ
อืมนั่นเราก็เลยคิดว่าทั้งหมดนี้ ก็เพราะว่า
ความศักดิ์สิทธิ์
อภินิหารของหลวงปู่แน่นอนเลย
ครับความศักดิ์สิทธิ์ความอภินิหารของหลวงปู่
อืม
แล้วก็ นึกในใจบอกว่าวันนี้คือวันที่สิบเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาที่วัด ว่าทราบข่าวว่าจะมี เปิดเอ่อ เปิดเขาเรียกศาลาลุ
บวงสรวงมันวันที่ศาลานั้นเออเปิดไปแล้ววันที่วันที่ห้า
ครับ
ห้ามีนา
ครับ
นะฮะ
แล้วก็จังหวะที่ว่าจะมีงานด้วย ก็เลยตั้งใจแต่ตั้งใจแล้วบอกทางบ้านว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องมาที่นี่ก่อนสำหรับวันนี้ครับ
อืม ครับ ครับ อืม แล้วแต่ว่ามาที่วัดนี้สองสามครั้งแล้วใช่ไหมฮะ
สองสามครั้งนะครั้งหนึ่งสองสามครั้งนี้ก็อาจจะเป็นครั้งที่สี่ครับเพราะว่าตั้งใจ
เลอ
อยากจะมา ร่วมทำบุญ
ครับ
แล้วก็บูชาเหรียญหลวงปู่
ครับ
ไปไว้ติดตัว ครับ
นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นนับได้ว่าเป็น อภินิหารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ซึ่ง ท่านศรัทธา แล้วก็เคารพรักหลวงปู่สวงเพียงแค่ไม่นานเท่านั้น แต่ว่าจากได้ยินจากปากต่อปากนะครับแล้วก็จากสื่อต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ติดตามชมทางช่องผม ผมก็ยังแปลกใจว่ามี หลายๆช่องด้วยกันที่ทำเกี่ยวกับหลวงปู่สวงทุกช่องดีหมดนะครับ ถ้าหากว่าเราทำเพื่อเผยแผ่ในบุญบารมีอภินิหารของหลวงปู่สวงเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักหลวงปู่สวง แต่ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่าหลวงปู่สวงนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เนี่ย ถึงแม้หลวงปู่ จะละสังขารไปแล้ว แต่หลวงปู่ยังอยู่นะครับ
เช่นเช่นเดียวกันครับ พูดถึงหลวงปู่แล้วผมก็ สะอื้นในใจเช่นเดียวกันครับ
วันนี้ทางช่องท่องตำนานไปกับบริชัยนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณ
สุนทรครับ
คุณสุนทรเป็นอย่างมากนะครับที่มาให้สัมภาษณ์กับเราถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาน้อยนิดนะครับ เพราะว่าท่านต้องมีธุระไปทำธุระ เอ่อวันนี้ทางช่องท่องตำนานไปกับบริชัย ก็จะขอมอบ เหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา เหรียญนี้ ได้ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาแล้วที่รถกระบะความห้าตลบที่เป็นดีเจนะครับดูในคลิปทางช่องท่องตำนาน ชื่อคลิปว่าตอนพิเศษ รถกระบะความห้าตลบดีเจไม่เป็นอะไรเลยนะครับทางนี้ ทางช่องก็ขอมอบให้กับคุณสุนทร ให้บูชา
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคครับแล้วอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะทำการสัมภาษณ์อาจารย์ สมจิตแล้วก็อาจารย์แก้วนะครับอาจารย์แก้วก็เกี่ยวกับเรื่องราวของสมุนไพรต่างๆที่อาจารย์แก้วจะหาสมุนไพรมาเพื่อรักษา คนเจ็บนะครับแล้วก็สถานปฏิบัติธรรมแล้วก็กระท่อมของหลวงปู่สวงซึ่งตอนนี้ได้ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งหมดเพราะว่าเงินของท่านนะครับที่มาร่วมกันช่วยกันสร้างซึ่งทางช่องท่องตำนานไม่ขอเกี่ยวเรื่องเงินนะครับและทุกคนโอนโดยตรงไปครับอาจารย์แก้วเลยนะครับทางช่องจะไม่ขอรับเงินนะครับโอเคครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอหยุดพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าพลาดในคลิปหน้าเรามาฟังอาจารย์แก้วเล่าถึงเรื่องสมุนไพรและปาฏิหาริย์จากรูปหล่อหลวงปู่สวงที่มีผู้ศรัทธาหลวงปู่ได้บูชาไปจากอาจารย์แก้วในวันบวงสรวงกระท่อมหลวงปู่สวงในวันที่ห้ามีนาคมณวัดเพลินเพชรที่ผ่านมานี้ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากเรามีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ